เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมเองบูซ่าเกมมิ่งเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกม อาร์ ที เอ็กซ์ On แนว อาร์ ที เอ็กซ์ On กันอีกแล้วนะผมนะ map เอ้ยเออไม่ใช่ map สิเป็นเกมที่มาเหมือนมาดูบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นกันเฉยๆนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะภาพ อาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อ หน้าจอผมมันไม่ได้โฟกัสแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อืมคอมผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอแบบเล่นได้นะครับมันจะมีให้ปรับ setting นะครับว่าคุณจะเอาภาพสวยระดับไหนนะครับผมจะลองให้ท่านผู้ชมทีละระดับนะครับระดับต่ำสุดเฮ้ยจะว่าต่ำไหมไม่ต่ำนะอันนี้ไม่ต่ำอันนี้ไม่ต่ำต่ำสุดน่าจะเป็นนะครับน่าจะเป็นค่าการ์ดจออะไรนะ หนึ่งห้าศูนย์นะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้ครับภาพก็จะหมุนเวลาเราหมุนก็จะ smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ครับผมประมาณนี้ฮะ นะครับโฟกัสมันจะโฟกัสภาพมันก็จะโฟกัสนะครับนี่ผม โคตรสวย ตัดมาที่หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับประมาณนี้ ชัดกว่าไหมหนึ่งหกหกศูนย์น่าจะชัดกว่า ประมาณนี้ครับผมนะ อ่านว่า ว่า <laughs> ว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ที่ผมเรียนญี่ปุ่นนะแต่มันไม่ถึงคาตาคานะนะครับ โอเคครับเพื่อการเสียเวลาครับเราไปกันเลยดีกว่า เอาภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับผมนะประเทศญี่ปุ่น พื้นอะไร สวยอยู่นะ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกเออเขาเรียกว่าอะไรนี่ครับไม้ เราแบบเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ดิ จะชัดขนาดไหน ก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมเอาเป็นแบบแบบนี้ดีกว่านะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ นี่ประมาณนี้นะ ถ้าใครคอมแรงๆนะครับบอกเลยนะครับสวยจริงๆนะครับดูอย่างนี้ผมก็ว่าสวยแล้วนะฝั่งนี้ นะครับท้องฟ้านะครับ ว่าจะเบลอๆเลยนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าผมไปตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะ เบลอเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เลยนี่อะไร ไม่รู้นะครับเดี๋ยวยุ่งมันดีกว่าโอเคครับนี่ก็เป็นตัวอักขระภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยโอเคครับเราก็เดินกันต่อนะครับ มาสบายๆครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับไม่มีฟันดงฟันดาบไม่มีอะไรโอ้นี่มันอันนั้นนี่หว่าไอ้สำนักอันนี้ระฆังนะ ชัดระดับ โฟร์ เค เกมนี้ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากหันซ้ายหันขวาเนี่ยอันนี้คือ แผนที่ อ๋อแผนที่นะครับผมนะภูเขาเกียร์มากบอกว่าหยอกนะครับ ประมาณนี้ผมนะ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับผมนะโอเคครับไปต่อนะครับ วิ่งได้นะครับอันนี้คืออะไร ถังขยะ นี้ บ้านคน <laughs> โอเคครับ เราก็ไปกันเลยนะผมนะ ภาพสวยนะครับ เกมนี้ มันก็ไม่กินสเปคหรอกครับ มันก็ไม่กินมากครับ แต่คอมผมมันนั่นเองนะครับ ก็ถูๆไถๆได้นะ นี่อะไร โฟกัส โฟกัสสิ โฟกัสได้แค่นี้ <laughs> คือผมนะ ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้ใช้การ์ดจอแนว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ผมใช้ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะ สเปคกากๆเลยก็ว่าได้ พอถูๆไถๆได้นะ ไม้ นี่ครับผมนะ ไม้ก็จะประมาณนี้ นี่คือชัดสุดแล้วนะ <laughs> ให้ชัดกว่านี้ไม่น่าได้นะครับ คอมผมน่าจะระเบิดนะ โอเคครับผมนะ ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวมันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีก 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 อีกแมปหนึ่งผมขอเรียกว่าแมปนะครับ อีกแมปหนึ่งเป็นทะเลนะผมนะ เดี๋ยวผมก็ พาท่านผู้ชมดูอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผมอยากไปที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสหรัฐอเมริกา นี่ประมาณนี้ผม นี่อักขระภาษาญี่ปุ่น อะไรนะ โอ โอเซคิ โอเซคิ โอ โอเซคิตะนะครับ ถ้าอ่านจริงๆนะ อ่านว่าโอเซคิตะนะครับ ผมอ่านญี่ปุ่นได้บางคำนะ ผมอ่านได้แต่แบบ ฮิรากานะฮะ นี่ครับผมนะ ประมาณนี้ สวยเนาะ นี่ครับผม เห็นแล้วอยากไปเลยนะครับ โควิดก็มันก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่นะครับ ที่เราจะได้ไป มีน้ำตกไหม ไม่มีนะผมนะ มีแต่สะพาน ไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ไปได้ไหม อู้ กด spacebar อ๋อ ถ่ายรูป เอาเบอร์เลยคราวนี้ ต้องถ่ายรูปครับผม อ๋อ นี่มันคือโฟกัสภาพใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเออลองโฟกัสอันนี้ดู นี่มีอะไร อ๋อ นี่ไงครับ มันก็จะมีแบบคลิกขวา ให้ภาพชัดขึ้นนะ แล้วเราก็ถ่าย โอเคครับ เรายังไม่ถ่าย ไปต่อเลยดีกว่า โอ้ย สวยอะ ผมว่าสวยนะ แต่ตอนคืนนี่ไม่สวยนะครับ ยังหลอน มาคนเดียว เฮ้ย ทำไมเริ่มมืดแล้ววะ พาเราไปไหนเนี่ยตรงนี้ นะครับ ไม้ ชัดระดับ โฟร์ เค นี่ อ๋อ โอเคครับ ประมาณนี้ เสียงเพลงก็สบายๆครับผมนะ มีเอฟเฟกต์ใบไม้ร่วงด้วยนะผมนะ สมจริงสุดๆไปเลย ผมว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีนะผมนะ ผมกลับมาที่เดิมบอกนะ ใช่ กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมเหรอ ใช่ ผมกลับมาที่เดิม มันกลับมาที่เดิมได้ไงวะ เดี๋ยวผมขอลองวิ่งดิ กลับมาที่เดิมได้ไง เฟิบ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 เดินลงมาเฟิบ อู้นี่ไงน้ำ โหสวยมากเลยอ่ะ นี่ครับผมนะน้ำไหลนะ สวยอยู่นะครับ ถ้ามีแบบพวกปลาคาร์ฟอะไรพวกนี้ก็จะ ผมก็ว่าน่าจะดีนะ โฟกัสน้ำหน่อยนะ ค่อนข้างสวยนะครับ อย่างเกียนก็ อินเกิน อินกับบรรยากาศนั่นคืออะไรอ่ะ ต้นไม้ สวยครับไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ พามาดูภาพเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเยอะแยะไปกว่านี้อีกแล้วนะผมนะ สำหรับใครที่อยากมาเล่นด้วยตัวเองนะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะผมนี่ผมนะโคตรสวย พูดถึงหน้ามาหน้ามากับแฟนเนาะ <laughs> บรรยากาศมันได้นะครับมากับแฟนนะครับ จะอินเข้าไปจะอินกว่านี้นะนี่อะไร ไปไม่ได้โอเค ไปครับ วิ่งครับ I just wanna run ข้าวมันก็จะมีพวกนี้เยอะนะครับเขาเรียกว่าอะไรผมผมไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้อะไอ้พวก พวกนี้ผมจำไม่ได้มามาจิอะไรสักอย่างนึง ก็จะมีประมาณนี้นะผมนะ ก็จะมีแบบให้เราเดินไปดูในป่าอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเอ้ยอะไรอะขาวๆคืออะไรอะ ขาวๆอะไร คืออะไรไม่รู้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแมปหนึ่งนะครับเป็นแมปทะเล นะผมนะนี่อะไร ไปไม่ได้ครับนะ โหมืดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมหนึ่งครับผมนะ โอเคครับนี่ก็คือโฉมหน้าเกมที่สองของเรานั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลย เกมสองเรานะครับ โอเคครับผมเนี่ยแล้วก็มาอยู่เกมสองเดี๋ยวผมขอตั้งค่า setting เดี๋ยวนะเพราะว่า ค่อนข้างจะ lag นิดนึงนะผมนะประมาณนี้ โอ้โห ภาพภาพมันภาพมันไม่ได้เดี๋ยวผมปรับ อย่างนี้เลยแล้วกันมั้ง โอเคผมนะ นี่คือทราย นะครับผมนะดูทรายครับ สมจริงขนาดไหน ผมอยากเห็นน้ำอ่ะเอออยากเห็นน้ำอันนี้ผมปรับเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ เลยนะ เนี่ยครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์นะครับอยู่ที่สี่สิบเฟรมนะครับ นี่คือโฉมหน้าทะเลนะครับ สวยสัส อืม คิดถึงอ่ะ เรื่องทะเลอ่ะเออ ทำมาเล่นไปเนี่ยสวยนะเนี่ย ผมว่าสวยนะนะครับดูดูคลื่นครับ เนี่ยผมชอบผมชอบคลื่นอ่ะดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย สมจริงนะครับโคตรสมจริงมากอะดูดิท่านผู้ชม เนี่ย มีมีเป็นรอยเท้าเราเดินด้วยนะผมนะเนี่ยครับ นี่ครับรอยเท้า นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นประเทศอะไรนะ นี่อะไร ป่าลงดิบ นี่ครับ ผมจะพาเดินชายหาดสักรอบสองรอบนะครับ ประมาณนี้ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะครับ ไม่แบบไม่ค่อยมีแบบคลื่นกระทบอะไรอย่างเงี้ย ไปไม่ได้แล้วเหรอ ไปได้ ดำน้ำก็ไม่ได้ <laughs> นะครับ ผมว่าทำออกมาได้สวยนะครับ นี่ครับ ดูหินนะครับ เฮ้ย แต่เกม แต่เกมนี้ผมว่าภาพชัดกว่าเกมที่แล้วนะ ภาพ ภาพชัดกว่าญี่ปุ่นนะ ผมว่า เอาไม่เชื่อคุณดูนะครับ เปรียบเทียบดูเอานะครับ ความชัดนะครับ สมจริงมาก โห มันจะมีกล้องถ่ายรูป drop ไม่ใช่เหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ไปในป่าดีกว่า เราไปดูชายหาดกันแล้วนะครับ เราก็มาดูในป่ามั่งนะครับ ดูบนโฟกัส เนี่ยโฟกัสดีกว่าญี่ปุ่นนะครับ ไอ้ map เมื่อกี้นะ นี่อะไรลำธาร ใช่ไหม สวยกว่าด้วยนะผมนะ ผมว่าสวยกว่า นี่ถนนนะครับ ถนนหนทางมาดูกันนะครับ ว่าสมจริง อู้ เออว่ะ ภาพชัดกว่า ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมว่าชัดกว่าไหม ชัดกว่านะ นะครับ สวยจัดเลยอะครับน้องๆ แล้วนั่นอะไรวะหน้าขาวๆ โอเคผมลองวิ่งไปดิ ว้าว สวยจังเลย ดูพระอาทิตย์ก็ผมนะ โอ้โห สวยจริงว่ะ สำหรับใครที่คอมสเปคแรงๆผมนำนะครับ เล่น เล่นนี้ก็ได้นะครับ ดูสวยดี อันนี้อะไร บีชชายหาด Castle Rock ปะ ปราสาทหินเหรอ เออ ลองไปดูไหม ไป ดูกันดีกว่าท่านผู้ชมไป ไหนว่าปราสาทหินต้อง ต้องเดินไปใช่ไหม นะครับ สวยนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆแบบว่าแบบมา มาดูภาพมาชื่นชมภาพนะครับ คนสร้างน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากตอนเขาไปเที่ยวนะครับ โอ้ยดูดิ มีทิวทัศน์ภูเขาอะไรด้วยอ่ะ อืม อ๋อ อ้าว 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 ชื่ออะไร สปาวเหรอ คืออะไรเมื่อกี้ เอ้า อ๋อ ผมโดนวาร์ปครับ ไปไม่ได้ผมนะ แล้วมัน แล้วมันติดป้ายมาทำไมว่า Castle Rock ปราสาทหิน <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะไปดูไม่ได้ แล้วจะเขียนมาทำไม โอเคมา เราลุย เราลุยป่าเนี่ย เอ้า ไปไม่ได้อีก อะไรของมัน หินนะครับ เนี่ยผมนะ มันโฟกัสดีกว่านะครับ ผมว่ามันโฟกัสดีกว่าไอ้ญี่ปุ่นเยอะ เยอะนะครับ เยอะ เยอะมากนะครับ นะครับประมาณนี้นะ เช่นกันนะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมนะสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยตัวเองนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีคลิปแบบเอ้ยแนวสบายๆเยอะหน่อยนะเพราะว่าเกมแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ยิงปืนแล้วพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากเท่าไหร่นะครับมันดูแบบ นั่นแหละครับมันดูแบบผมไม่ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่นะครับอาจจะมีลงบ้างนะครับ Mortal Kombat ผมก็ลงมาแล้วนะมันก็ผมว่าผมจะไม่ลงอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากดู Mortal Kombat ผมขอไม่ลงนะครับเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วก็ อืมอย่างว่าครับมันรุนแรงเกินนะครับ มาดู ดูหาดทรายดีกว่า ผมชอบ ในเนี้ยผมชอบหาดทรายกับทะเลที่สุดเพราะว่าผมเป็นคนชอบทะเลอยู่แล้วนะทรายก็จะประมาณนี้ แต่เสียดายมีกล้องถ่ายรูป นี่ครับผมนะสวยซาด <laughs> สวยมาก ถ้าลงไปว่ายน้ำได้ก็ดีดิ ลงได้แค่นี้นะครับ สัมผัสได้ถึง กลิ่นน้ำทะเลแล้วก็ รสชาตินะครับ เค็มน่าดู ประมาณนี้นะผมนะ หิน สวยเออสวยกว่า หินสวยกว่านะครับดูดิ สวยจริงนะครับมีเศษพวกกิ่งไม้อะไรนะครับ ใบไม้ใบมงใบไม้นะครับ โฟกัสได้หมดทุกอย่างนะครับนี่ครับผมนะ สวยจริงๆ ของเขาดีจริงๆนะครับเกมนี้ ต้องบอกต่อ <laughs> นะครับนี่ครับเป็นรอยเท้าด้วยนะฮะสมจริงสุดๆนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มีอยู่แค่สองแมปที่ผมแนะนำนะครับอีกแมปหนึ่งเออเออเออเนี่ยกล้องถ่ายรูป กดอะไรอ่ะโอ กดอะไร อ๋อกดคลิก นี่ไงผมได้กล้องถ่ายรูปมาแล้วท่านผู้ชม ซูมไง ซูมกดเมาส์ ยังไง อ๋อนี่คือถ่ายครับ อ๋อนี่ไงซูมนี่ครับ นี่ครับ ได้แค่นี้ สวยนะเพลงก็เข้าจริง ถ้าเป็นความคิดผมนะครับ จินตนาการไว้ว่าผมมากับเพื่อนนะครับกลุ่มใหญ่ๆเลยนะผมจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้กันนะครับแล้วก็ อาจจะมีการกินไวน์กินเบียร์ในสั่งสังสรรค์กันตามแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็ สูงสุดผมก็จะมาถ่ายรูปตรงโขดหินอย่างนี้ลงเฟซนะผมนะแต่มันทำไม่ได้นะเพราะว่า อย่างว่านะครับมันไม่เหมือนโลกเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือว่าโควิดระบาดด้วยนะครับ ผมสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อผ่อนคลายท่านผู้ชมนะครับหลังจากเจอพิษโควิดไปกันเป็นจำนวนมากนะครับอย่าจะบอกว่าอย่าเครียดกันนะครับผมนะ ก็เครียดไปมันก็ไม่ได้อะไรอะเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันก็สถานการณ์มันก็จะดีขึ้นนะครับ คิดถึงเหมือนกันนะ ตอนไปเที่ยว ผมไม่ได้ไปเที่ยวมาหลายปีแล้วไง ประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วนะทะเลนะผมเนี่ย ไม่ได้ไป ส่วนใหญ่จะไปพวกพัทยานะ แถวพัทยานะครับ แถว เอ่อ หาดจอมเทียนนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยนะ โอเคครับ ไม่ได้ใสอย่างนี้นะ ถ้าใสก็ต้องไปเกาะช้างเกาะล้านอะไรพวกนี้นะผมนะ โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วเนาะ เนี่ย มีแต่ ภาพสวยๆนะครับ ผมก็เอาภาพสวยๆมาฝากแค่กันแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้บูซ่าเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมนะครับ ตอนต่อไปนะผมนะ สำหรับวันนี้บูซ่าเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม